สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่องของ Kanya Channel นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ เป็นวันสำคัญของประเทศไทยเรานะคะ อย่าลืมไปเลือกอีกสักตั้งนะคะ เลือกคนดีเข้าสภานะคะ แอดก็ไปเลือกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ยุ่งยากนะคะ FC สบายสบายเลยค่ะ บ่ยุ่งยากค่ะ เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกอยู่ดอก ขั้นตอนของเพิ่นก็ได้ ว่าแต่เฮามีเบอร์ที่ใช้ของเฮา เฮาก็เนาะ บ่ยากค่ะ บ่ยาก เลือกสบายๆ ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศอึมครึมนะคะ อึมครึม ไม่มีแดด เย็นสบายค่ะ นอกบ้านนะคะ เย็นสบายสบาย น้องเหมียวลูก หนูอย่าเสียงดังสิคะ แม่จะทำงานลูก <laughs> แต่ว่าแอดก็ฮ้อนอยู่ดีนะคะ ก็ขอสักจวบนะคะ ได้ลอดช่องสิงคโปร์ของโปรดมานะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะ FC โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะครึ้มๆ หน่อยนะคะ FC บ่ค่อยมีแสงนะคะ <laughs> เพราะว่าฝนมันจะตกค่ะ นะคะ ดีแล้วที่ไปเลือกตั้งแต่เช้า <laughs> เพื่อเที่ยงบ่ายสายมาฝนตกนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ แอดจะมาเว้าฝันสู่ฟังค่ะ แอดฝันประหลาดมากค่ะ เมื่อคืนเนาะ คืนของ บ่รู้นะว่าตีใด ถ้าลุกขึ้นมาเบิ่งเรื่อยๆ ก็บ่แน่ใจนะคะ ช่วงฝันกับเวลาที่แอดเบิ่ง เพราะว่าแอดลุกขึ้นมามันก็ตี 1 ตี 2 คือตื่นบ่อยมากค่ะ ประมาณนี้แหละ จำได้คลับคล้ายคลับคลานะคะ ฝันแอดก็คือว่า บ่รู้ว่าไปเกี่ยวกับอิหยังคือกันค่ะ ไอ้ช่วงที่เราไปหยังมาหยังมันลางๆ นะคะ แต่ว่าจำได้ก็คือว่า แอดน่ะ มีหน้าที่ต้องเอาเงินในซอง เป็นซองจดหมายสีขาวเหมือนซองผ้าป่าเรานี่แหละ แต่ว่าในหั้นน่ะ มีเงินประมาณปึกหนึ่ง ที่กำลังรอมอบให้ผู้ชายคนหนึ่ง ให้ผู้ชายแปลกหน้านะคะ แอดเป็นคนเอาเงินยื่นให้เขานะคะ แล้วแอดมีซองเงินอยู่สองซองนะคะ ค่ะ พอเอาซองแรกให้เพิ่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ทีนี้แอดอะเหมือนจะพาแม่ของแอดอะค่ะ ข้ามไปบ้านเพื่อนบ้านน่ะค่ะ บ่รู้ว่าข้ามไปเฮ็ดหยังนะคะ พอข้ามเข้าไปในบ้านเพิ่นแล้วก็เห็นเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะค่ะ บ้านเพื่อนบ้านเนาะ เพิ่นก็นั่งกินข้าวอยู่นะคะ เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นกินนำดอก เพราะว่า <laughs> เพิ่นก็กินอยู่กับลูกกับหลานเพิ่น กับครอบครัวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็นั่งกินอยู่ เพิ่นก็แค่ลุกขึ้นชะโงกเบิ่งว่าแอดพาแม่เข้าบ้านเพิ่นไป แอดก็เข้าไปนั่งในบ้านเพิ่นพู้นล่ะค่ะ ก็หาเสื่อหาสาดปูให้แม่เจ้าของนั่งเนาะ แต่ในฝันก็เหมือนบ่แม่นแม่เจ้าของนะ <laughs> เป็นหน้าผู้ใดก็บ่ฮู้นะคะ เพราะว่าผอมกว่าแม่เจ้าของ แล้วเหลียวเบิ่งมันบ่แม่นหน้าแม่เจ้าของ แต่ในฝันเหมือนเขาให้สมมุติว่าเป็นแม่เราน่ะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้พอพาเข้าไปนั่งเรียบร้อย มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา มาจอดหน้าบ้านแอด บ่แม่นผู้ชายคนแรกที่แอดเอาเงินใส่ซองให้เพิ่นนะคะ คนนั้นต่างหาก คนนี้ก็จะมาเอาเงินกับแอดอีกคือกันค่ะ เป็นซองที่สองเนาะ ซองสีขาว ซองจดหมายสีขาวเฮา ซองยาวๆ ค่ะ จะมาเอาเงินกับแอดอีก แล้วทีนี้แอดเห็นเพิ่นมาจอดหน้าบ้านแล้ว คนนี้แอดรู้จักนะคะ ผู้ชายคนนี้ มาจอดหน้าบ้านแล้ว แอดก็ไปเอาซองเงินให้เพิ่น แต่แปลกตรงที่ว่าซองเงินน่ะ มันเป็นหยังบ่อยู่ในบ้านนะคะ ซองเงินน่ะมันอยู่ในรถแอด แอดก็เปิดประตูเอาซองเงินออกมา ก็มายื่นให้เพิ่นนะคะ แล้วเพิ่นก็ไป ก็มีเท่านั้นค่ะ FC เนาะ อ่ะ เบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ แอดก็เลยว่า แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเฮาให้สิ่งของคน หรือว่าคนที่เฮารู้จัก เฮารู้จักอายุเพิ่นนี่ ก็ต้องบ่อายุเฮาก็อายุเพิ่นเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบฝันซ้อนฝัน ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ นะคะ อันนี้คือเลขที่บ้านเพื่อนบ้านนะคะ ที่แอดพาแม่เข้าไปบ้านเพิ่น อันนี้เลขที่บ้านแอดนะคะ นี่เลขที่บ้านแอด อันนี้ทะเบียนรถแอดนะคะ อายุแม่ฝันแม่นนี่จะเอาอีกบ่ เพราะว่าลาวก็เกี่ยวในฝันหน่อยนึงนะ แต่ว่าลาวบ่ได้เฮ็ดหยัง แต่อายุแอดนะคะ เกี่ยวตรงๆ ผู้ชายแอดบ่รู้จักอายุเพิ่นนะคะ ก็บ่น่าจะใช่ แต่ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ เขาขี่มอไซค์มาเลขที่ 300 มันน่าจะมี 2 บ่ ผู้ชายขี่มอไซค์ 2526 บ่ หรือจะ 230 แอดจะบ่เขียนนะคะ แอดย้านมันหลายตัว แต่ว่าแอดเขียนว่าวิ่ง 2 แล้วกันนะคะ วิ่ง 2 บนบวกล่างนะคะ เพราะว่ามันฝันจำได้นะคะ FC นี่บ้านเลขที่เพื่อนบ้านนะคะ 286 แล้วผู้ชายคนที่จะมาเอาซองเงินคนที่สองนี่มาเลขที่บ้าน 300 แต่ว่าแอดไปเอาซองเงินออกจากรถทะเบียน 8027 ให้ผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เพิ่นขี่มอไซค์มาเนี่ย แต่ว่าผู้ชายคนแรกนั่นแอดบ่รู้ว่าแอดเอาให้เขาอยู่ไสนะคะ ซึ่งบ่แม่นอยู่บ้านแอดเลย ที่แอดเอาให้เขาอะนะ บ่ได้อยู่บ้านแอดนะคะ เอาให้อยู่หม่องอื่นเนาะ ค่ะ เอาให้อยู่หม่องอื่นนะคะ โอเค ไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วยบนล่างนะคะ ถ้าตัดเล่นอายุแม่ฝันแม่นก็จะ 80 ตรงกับทะเบียนรถแอดเนาะ ก็ตัดเล่นก็ได้ 802 807 82 87 8 02 07 08 นะคะ 78 ก็ได้ 30 00 อันนี้ก็ตรงกันอีกนะคะ FC 28 ก็ตรงกับทะเบียนรถแอดนะ ทะเบียนบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ 28 เนี่ยนะคะ อายุแอด 48 ย่าง 49 นะคะ ยังบ่เต็ม เพราะว่ายังบ่ถึงเดือนเกิด แต่ว่ามันก็ข้ามปีใหม่มาแล้ว แต่ว่าก็อยากลงทั้งสองตัวเลขนะคะ เพราะว่าบางเทื่อมันก็มา 48 บางเทื่อมันก็มา 49 นะคะ โอเคค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ